สวัสดีครับ วันนี้มาดู รื้อป่าเคลียริ่งนะครับ รื้อป่าเคลียริ่งวันนี้เรารถแมคโครมา มา มาสี่คันนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อจะทำการ ขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อเนี้ยที่ ร้อยไร่นะครับ ร้อยไร่ลึก ลึกเก้าเมตรนะครับ ทีมงานรัฐภูมิวัสดุก่อสร้างและทีมงาน เทพเจริญคอนกรีตนะครับ ถามว่าเป็นอะไรกันเป็นเพื่อนกันครับ เพื่อนรักกันครับทำงานด้วยกันมา เยอะมากพอสมควรครับ คันนี้เป็น เอส เอ็ม เอส เค สองร้อยนะครับเนี่ยมาน้อยขับเหมือนเดิมครับ คันนี้ เป็นมาร์คทีนะครับกำลังจะทำ ข้ามห้วยนะครับ ข้ามห้วยเราจะขุดบ่อตรงนู้น ตรงฝั่งฝั่งห้วยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขุดบ่อแรกเริ่มสี่สิบไร่ลึกเก้าเมตรนะครับ แล้วเอามาถมตรงนี้นะครับ ตรงที่มีรถแมคโครจอดเนี่ยครับ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับทีมงานเล็กๆไม่ใหญ่ครับ เด็กเพิ่งหัดทำครับ ดูนะครับผม เดี๋ยววันที่เราเริ่มวิ่งเราจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ตอนนี้ขอเวลาเคลียร์ลิ่งป่าก่อนนะครับ คันนี้เฮียหมาน้อยขับครับ คันนั้น พี่ยุทธนะครับ แล้วอีก คันนู้นเป็นของพี่วุฒิขับครับ รอช่างมา ทำแท็กให้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องคนรักรถบรรทุกนะครับ